มีอะไรกันแกะอะไรกันเนี่ย
ถ่ายมีกระต่ายให้ดู
เหรอ ตัวอะไรอ่ะ
ชี้ชี้ชี้บอกเปิดทางนี้ไม่ใช่หรอ
อ๋อแกะตรงนี้เลย
อ่ะชี้เปิด
ไม่เป็นไรเปิดมาเลยสิเปิดข้างบนมาเลยก็ได้
อ่ะเปิดทั้งหมดเลยก็ได้
เปิดข้างบนเลยได้ลูก
อื
เนี่ย
ม
อ่า ชื่ออะไรเนี่ย
ไม่รู้ไว้ก็ไว้
ยังไม่รู้
ชี้
กลม
เจ๊จังนี้น่ารัก
ๆอืม น่ารักไหม
น่ารัก
โหหน้าสั้นด้วยดูดิตัวสีขาวเนี่ยน่ารักจังเลย
ไปหาตัวดำ
แต่ตัวดำอะโอ้ตัวดำวิ่งใหญ่เลยโอ้ยวิ่งวิ่งสำรวจสำรวจบ้าน
ไอ้ยดำ ดำมันชอบบ้านป๋า ป๋าป๋าป๋ายังไม่ได้สร้างบ้านค่ะดำมันเข้าไป
ฟ้าฟ้าอุ้มอะฟ้าจับ
สำรวจบ้านเหรอเอาวางไปลูก
อ่ะอ่ะสิ
อ่ะหยิบโชว์น้องชิ้นหน่อย
น้องชีส
เออหยิบโชว์ขึ้นมา อุ้มขึ้นมา
ที่จับน่ากลัวจังเลย
ตัวอะไรน้องชีสดูดิน่ารักไหม
ตา ตาเหมือนสีฟ้าเลยอะ
อืมเห็นไหม
อีกตัวล่ะ
ตัวอะไรเนี่ย
อีกตัวไปสำรวจบ้านอยู่
โอ้ไม่ของใครทางนั้นแหละทู
ไหนไอ้ข่าวชื่ออะไรป้าดูหน้าใกล้ๆหน่อยโอ้ข่าวลับเหรอ
ไปตามไปตาม
อือหือ
พี่จะไล่มันไปทางนู้นอีกทำไมล่ะ
ดำเมี่ยมเลย มองอะไรไม่เห็นเลย
อีดำปิดปีมานี่
ทำอะไรอยู่จุดอ่อน
กระต่ายจังเลยเนี่ย
กระต่ายกัดเหรอ
มาให้กระต่ายมาจาก
มันชักเหรอ
มันตีลังการอบตัวเลย
มันรำคาญเชี่ย
เหมือนหนูจริงๆอะ
อืม
อืมดูข่าวยังไม่ถ่ายรูป
เอ๊ะกินอะไรเอ๊ะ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 
กินไรกินไรกินไร บ้าบ้าชี้
ทำอะไรอะเออเออหรือชี่ป้าเห็นมันนั่งนั่งยอง
ซื้อมั้ง
ขี้
ๆชี้เข้าไปดมดิ
เฮ้ย
ฮะ
มีมั้ง
ชี้เข้าไปดมดิแล้วชี้ก็หยิบเออกระต่ายมากินเป็นวิตามินนะ
อร่อย
อืม วิตามินเอบวกวิตามินซีเอาไหม
มันไม่ดีหรอกแต่มันมันน่า
ไหนกระต่ายสีขาวชื่ออะไร
ชื่อ ชื่ออะไรอ่ะ
ชื่อตุ๊กตา
ชื่อโคย่า
ชื่ออะไรนะ
โคย่า
โคย่า
จริงๆ มันชื่อตุ๊กตาเพราะมันนิ่งมากตอนแรกๆ
ไอตัวนี้ล่ะ
ไอตัวนี้ชื่อว่าไอแสบ
ไอแสบ
ชื่ออะไรนะ
ไอแสบ
จับอีกตัวงเอาตัวดำขึ้นเอาไว้บนตักด้วย
ทำเจนะ ตักเจนะมันจะไปละเลียที่อ่ะ
ยอมเหรอลองดูดิปล่อยปุ๊บกระโดดหนีอ่ะ
ป้าป้าท่าทีละใช่ปะป้าป้าท่าทีละใช่ปะจะได้ให้มันไปสักที
อันนี้มันลูกกระต่ายหรือว่าลูกหนูกันแน่เนี่ย
ลูกหนู
หน้าเหมือนหนูจริงๆเลย
ขี้หรือเปล่าวะ
งั้นเหรอ
เดี๋ยวมันหาวิธีทางที่ต้องไปเล่นกับยายไม่ไง
ไม่เหมือนกระต่ายเลยหน้าเหมือนหนูมากเลยอะ
ไอตัวเนี้ยเหมือนกระต่าย วิ่งเร็วด้วย ไอตัวสีขาวมันไม่สนใจป้าจะนั่งทับกระต่าย
เขาเอาลูกหนูอะค่ะ
ชอบไหม
ป้าอีกแล้ว
ชอบไหมกี้
ชอบไอตัวนู้นซนไปหน่อย
เอาไปเปลี่ยนดิ
ไม่เอา
ไม่เอาไอ้ตัวดำอ่ะ ไม่
ไม่เอาอ่ะให้มันเหมือนกระต่ายมากกว่าดีกว่า
ไม่เปลี่ยนเหรอ
ให้มันเหมือนกระต่าย
เนี่ย
ไม่
มากกว่า
มันมีตัวอื่นที่เหมือนกันแต่เหมือนกัน แต่ว่าไอตัวนี้มันซนไปอ่ะอุ้มไม่ได้